หนุ่มแดนผู้ไม่ค่อยมีเงินของเราไม่ได้มีความสามารถแค่เรื่องแรปนะ เขายังเก่งเรื่อง street art อีกด้วย แต่ความสามารถพิเศษของแร็ปเปอร์สุดร่ำรวยอย่างเชดนั้น คือเรื่องความอวดดีแบบนี้แหละ ฉันเพิ่งวาดมาเสร็จเองนะ มันมีลายเซ็นของฉัน มันก็ต้องเป็นของฉันสิ นี่ ใครเป็นคนทำน่ะ เขาทำครับ ไม่ใช่ครับ เขาต่างหาก ฉันไม่มีเวลามาคุยเรื่องไร้สาระกับพวกนายหรอกนะ เขาเป็นคนทำครับ เขาทำต่างหาก ไม่จริงอะเดี๋ยวก่อนนะ นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันน่ะ ไม่เอาแบบนี้นะ พวกนายโดนจับไปเลยสามวันเนื่องจากปัญหาก่อกวน โอ้ ผมนี่แร็ปเปอร์เชดผมรวยมากเลย ผมสามารถแก้ปัญหาได้เสมอ ทุกวันมาช่างดีเหลือเกิน ผมชอบใช้เงินมากเลยล่ะ ผมมีทั้งรถ มีทั้งเรือยอชต์แล้วก็มีทองคำด้วย ผมมีเยอะจนคุณคาดไม่ถึงเลยล่ะ เขานี่มันเจ้าเล่ห์สุดๆ อย่าไปเชื่อเขาเลยนะครับ เฮ้ย มันเจ็บนะ เขาทำอะไรของเขาอะผมนี่แหละชื่อแดน ผมเป็นคนมีแผน แล้วก็มีความสามารถสุดๆ ผมไม่เคยทำผิด คุณรู้ไหมล่ะว่าผมชอบการแรป ตอนนี้ผมต้องไปก่อนแล้วพ่อหนุ่มสุดร่ำรวยเขาขี้โกหก อย่าไปเชื่อคำพูดของเขาเลย งานผมเจ๋งกว่าเยอะ เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ นี่เรียนรู้ไว้บ้างเถอะ เจ้ามือสมัครเล่น แต่ผมเป็นนักร้องที่โด่งดังจริงๆนะ นายไปบอกคุณแมลงสาบปีเตอร์เถอะ ผมประสบความสำเร็จมากแค่ไหนน่ะเหรอ ผมว่าคุณก็น่าจะเห็นอยู่แล้วล่ะ มีทั้งชื่อเสียงทั้งเงินทองมากมาย มีแต่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น คู่แข่งของผมอยู่รอบตัวไปหมด เพลงของผมมันเจ๋งที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะ ชีวิตผมเหมือนงานปาร์ตี้ เพราะผมนี่แหละหล่อที่สุด อยู่เลยนะ เอเลน มานี่เดี๋ยวนี้เลย ในเฟรมต้องมีเงินเยอะกว่านี้สิ ได้เลยค่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย นี่แหละเหมาะกับฉันแล้ว ตอนนี้มิวสิกวิดีโอของฉันต้องมีคนดูเป็นหลายล้านแน่เลย โอ้ย โอ้ไม่นะ ผมมารวยมากเลยนะ แล้วผมก็ไม่ได้โม้ด้วย นี่ใครก็ได้ช่วยเอาถุงนี้ออกไปทีได้ไหม ใช่ ถ่ายแถวนี้ก็น่าจะได้แหละเนาะ ฟังเพลงใหม่ของผมกันดีกว่า ไม่อะแบบนี้คงไม่ได้หรอกมั้ง ต้องลองมุมใหม่ๆสักหน่อย ฟังเพลงใหม่ของผมกันดีกว่า มาจับจังหวะของมันกันเลย ใครก็จะมาถ่ายวิดีโอกันในพุ่มไม้แบบนี้เล่า ชะตาของผมอยู่ในมือของผม ผมรู้ว่าทุกคนรักผมมากแค่ไหน ไม่เอาอ่ะ ผมคิดว่าเริ่มใหม่ดีกว่านะ ผมนี่แหละประสบความสำเร็จในการทำงาน นี่ไงของมีค่าของฉัน ผมไม่เคยที่จะหลอกใครเลยนะ แล้วก็ไม่เคยกลัวปัญหาอะไรเลยด้วย อย่ามาทำให้ผมโกรธหรือโมโหก็แล้วกัน ส่งโทรศัพท์ของฉันคืนมาเลย เพราะไม่ว่ายังไงฉันไม่ยอมแพ้นายแน่ วิ่งไปเลยนะเจ้าหัวขโมย โอ้วิดีโอนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยผมจะได้วิดีโอของผมแล้วล่ะ <coughs> ลาลา เขาร้องอะไรของเขาอะเสียงอย่างกับแมวน้ำโดนเชือด เชดใช้ไมโครโฟนอันนี้ดีกว่าค่ะ คุณภาพดีกว่าเยอะเลย โอ้ฉันหวังว่ามันจะ work นะ โอ้ผมไม่เห็นได้ยินเสียงคุณเลย มาสนุกกันเลยดีกว่า พวกเขาบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ ผมคิดว่ามันตลกมากเลยล่ะ ถ้ามีเงินแบบเนี้ยชีวิตก็คงเหมือนกับเทพนิยาย โอ้เกิดอะไรขึ้นกับไมโครโฟนของผมนะ วันนี้เสียงเขาแปลกๆนะ โอ้ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ออกไปจากเวทีเดี๋ยวนี้เลยนะ แต่ทุกคนนี่ผมเอง นักร้องชื่อดังแห่งเมืองทรูมไง ไม่เห็นจะเจ๋งตรงไหนเลย ออกไปเลยนะ แต่ผมแหมชื่อเสียงของดาราก็มีทั้งขาขึ้นและขาลงนะนะ คุณทำได้ดีมากเลยค่ะ อย่ามาแตะตัวผมนะ ฉันว่าอาชีพโปรดิวเซอร์ของฉันคงจะจบลงแล้วล่ะเพราะหนุ่มสุดร่ำรวยคนนั้นเขาตลกจังเลยนะ แดนอยู่นี่แล้วครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือความรักจากทุกคนที่เหมือนดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า ฟังเพลงของผมกันดีกว่าเพราะศรัทธาของผมในแรงกล้ามากมาย โอ้แม่เจ้า เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ผมจะได้เป็นดาราดัง ฝันของผมอยู่ไม่ไกลแล้ว ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของนักร้องเพลงแรปทั้งสองคนเลย ใช่ ความรักจากพวกแฟนคลับก็ไม่สามารถใช้เงินซื้อได้หรอกนะ แต่คนมีความสามารถอย่างแดนเนี่ยไม่ต้องการสิ่งพวกนั้นหรอก นี่มัน beatbox หรอ ว้าว จังหวะโดนใจมากเลย ใช่แล้ว ขอบคุณนะครับ นี่แหละคือการแสดงของมืออาชีพ เอเลน นี่มันความผิดของคุณเลยนะ มันพลาดสุดๆเลยอะเดี๋ยวฉันช่วยแก้ปัญหาเองค่ะ วันนี้ช่างสดใสจังเลย ถึงเวลามาเจอแฟนๆหน่อยแล้วล่ะ ใช่ รับให้ได้นะครับ นี่ของพวกคุณเลย ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าความรักจากแฟนๆแล้วล่ะ ชีวิตเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ แต่ความสุขไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินหรอก นี่มันข่าวอะไรเนี่ย ฉันก็ต้องหาวิธีเพื่อที่จะทำให้แฟนๆสนใจฉันเหมือนกัน ตอนนี้พวกนายก็บอกแฟนๆของฉันเรื่องแก๊งสเตอร์ในเมืองทรูมซิตี้ได้เลย แร็ปเปอร์แต่ละคนเนี่ยก็มีวิธีการของพวกเขาในการที่ทำให้ตัวเองโด่งดังขึ้นนะนะ ขอฉันถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ การได้พบปะแฟนๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแร็ปเปอร์ชื่อดังที่ประสบความสำเร็จ ขอฉันถ่ายรูปกับคุณด้วยนะคะ อย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่ง ขอเวลาผมแป๊บนึง เอ่อ โอเคค่ะ ตอนนี้ถ่ายได้แล้วครับเพราะหนุ่มสุดร่ำรวยอย่างเชสวอนนักร้องชื่อดังของเมืองทรูมซิตี้ เขาไม่ยอมให้คนมาถ่ายรูปกับเขาโดยที่เขาใส่เสื้อผ้าซ้ำๆหรอก ฮะ อิจฉาไปก็แล้วกัน ขี้อวดสุดๆเลย โอ้ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ขอบคุณนะพวก เรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มีหมวกอันใหม่แล้ว อะไรอ่ะ <laughs> นายไปเจอมาในถังขยะเหรอ นี่มันอันใหม่เลยนะ ฉันทำมันเองเลยด้วยอ่ะ สวัสดีครับ ขอเฟรนช์ฟรายแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งนะครับ เร็วๆหน่อยนะครับ เออแหมอย่างน้อยมันก็ได้ตังค์แล้วเนาะ เอาไปเลย นี่ของที่คุณสั่งครับ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ แล้วกลับมาใหม่นะครับ ฮ่า แล้วหมวกของนายทำกำไรแบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะ หนุ่มสุดร่ำรวยอย่างเชดคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเขาไม่มีปาร์ตี้แบบนี้จะเป็นยังไงนะ ใช่แล้วนี่แหละค่ำคืนของฉัน หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะ เชดเขาเจ๋งมากเลยล่ะ นี่หวัดดีครับ คุณชอบปาร์ตี้ไหมครับ ดูสิ ผมมีโปสเตอร์ใหม่ด้วยนะ นี่แผ่นเสียงทองคำของผมเอง ว้าว นี่มันหลายล้านเลยนะครับเนี่ย ส่วนหนุ่มไม่ค่อยมีเงินอย่างแดนเขาก็ใช้ชีวิตกับตัวเองกับขนมปังสุดที่รักของเขานั่นแหละ โอ้ นี่มันทำให้ฉันคิดถึงอะไรบางอย่าง อ๋อมันดูเหมือนแผ่นเสียงทองคำเลยอะ ตอนนี้มันดูเหมือนของจริงมากเลยเหมือนเป๊ะเลยล่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ต้องคิดว่าผมนี่แหละคือแร็ปเปอร์ตัวจริง ชีวิตของผมนั้นเจ๋งและอิสระสุดๆผมสามารถแรปได้อย่างไร้ที่ติพรสวรรค์ของผมไม่มีใครเทียบได้ผมนี่แหละตัวจริงเอมิลี่ช่วยหยุดแป๊บหนึ่งนะครับเอาใหม่อีกแล้วเหรอคะจริงจังปะเนี่ยเขาต้องรอฉันเล่นแน่ๆเลย การเลือกเครื่องดนตรีที่เข้ากับจังหวะเพลงของคุณเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะ ไม่ฉันไม่ได้อยากได้อันนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันไม่ลองใช้อันนี้ดูล่ะ เสียงมันน่าจะฟังดูหรูหรามากขึ้นนะแบบรวยของจริงเลยอะแร็ปเปอร์สุดร่ำรวยสามารถใช้เครื่องดนตรีทุกอย่างที่เขาต้องการได้แม้กระทั่งมันจะทำด้วยทองคำก็ตามมาเริ่มกันเลยเงินทองและเพชรวิบวับมากมายทุกคนต่างก็รู้จักกันดีอยู่แล้วทุกอย่างมันมหัศจรรย์สุดๆผมนี่แหละแร็ปเปอร์ตัวจริงแห่งเมืองทรูมเอมิลี่ไปใส่เสื้อแจ็คเก็ตของผมทีสิครับใครคะฉันเหรอคุณบอกว่าฉันใส่เสื้อแจ็คเก็ตของคุณเหรอคะก็ได้ค่ะทุกเพลงจะต้องฮิตแน่นอนไปฟังจังหวะเจ๋งๆของผมกันดีกว่าตอนนี้แหละเพลงของผมจะต้องฮิตสุดๆเลยงั้นมาอัดกันต่อเลยนะคะเท้าของผมไม่เคยติดพื้นผมเห็นโอกาสรอบตัวเสมอผมจะไปพิชิตโลกใบนี้จนทุกคนในโลกต้องรู้แน่นอน แต่แร็ปเปอร์ไม่ค่อยมีเงินอย่างแดนไม่มีเงินไปซื้อเครื่องดนตรีแพงๆแบบนั้นหรอก นี่มันสิ้นหวังสุดๆผมแต่งเนื้อร้องได้เยอะเลยอะ แต่ไม่รู้จะไปอัดดนตรีที่ไหนอะเสียงแบบนี้มันก็เพราะอยู่นะแต่สิ่งสำคัญก็คือผมไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่มีความคิดสร้างสรรค์นี่นะตอนนี้ผมต้องการแค่กลองสักหน่อยใช้กระมังแทนก็ได้มั้ง ว้าวมันเสียงดีมากเลยอะ โอ้ดูเหมือนว่าไบรอันจะไม่ค่อยชอบการทดลองทางดนตรีของน้องชายของเขาสักเท่าไหร่โอ้นี่นายได้ทำความสะอาดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย ในเนี่ยเหม็นอย่างกับบ้านของสกังเลยอะ เยี่ยมไปเลยผมว่าเพลงของผมใกล้จะเสร็จแล้วล่ะเรียบร้อยตอนนี้ก็ต้องใส่เนื้อร้องลงไป โยโย่โยโยโย่เดี๋ยวผมจะจัดให้คุณกับโชว์ที่ดีที่สุดคุณไม่เคยได้ยินเพลงแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ คุณจะต้องชอบมันมากแน่นอน ผมรวยขึ้นทุกๆวันเลยล่ะผมจะใช้ชีวิตแบบนี้เสมอแล้วผมก็จะมีเงินมากขึ้นอีกผมเกิดมาบนกองเงินกองทองคุยแต่เรื่องเงินของเขาอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้จะเอาแบบนี้ใช่ไหมเธอกล้าดียังไงนะเอเลนเข้ามานี่เลยฉันกำลังเข้าไปแล้วค่ะเธอโดนไล่ออกออกไปจากสตูดิโอของฉันเลยนะ แต่ตอนเนี้ยเอาของขวัญที่ฉันให้เธอคืนมาก่อนแหมก็ได้ค่ะ ผมไม่อยากได้โปรดิวเซอร์ที่ไม่เชื่อในตัวผมหรอกแบบเนี้ยผมทำเองก็ได้ชื่อเสียงของคุณพังแน่นอนถ้าไม่มีฉันเหรองั้นก็ไปเลยนะเอเลนคนทรยศ ไม่นะ ไม่ใช่แบบนี้ทำไมการแต่งเพลงนี่มันยากจังเลยนะ ผมนั่งเรียงคำไปมาแบบนี้ตั้งสองวันแล้วนะเนี่ย ไม่เห็นจะได้อย่างที่ต้องการเลยอะ พอกันที ไม่อยากแต่งมันแล้วล่ะ เขานี่มันเนรคุณจริงๆ เขาเอาต้มหูของฉันไปด้วยอ่ะ งั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ฉันไปหานักร้องคนใหม่ก็ได้ โอ้นี่มันอะไรเนี่ย ว้าว
Wow.
เพลงนี้มันต้องฮิตแน่นอน และนี่คือคุณแดนวอลเลส หรือฉายาคุณริวแดน ผู้ชนะการประกวดแร็ปเปอร์แห่งปีนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน เป็นเกียรติมากเลยครับ คุณชอบคอนเสิร์ตของแร็ปเปอร์คนไหนมากกว่ากันหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน